ทราย เจริญปุระในวัย 39 ปีค่ะสำหรับดาราที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีทราย เจริญปุระเกิดวันที่ 23 ธันวาคม 2523 ค่ะมีชื่อจริงว่าอินทิราเจริญปุระมีชื่อเล่นว่าทรายเป็นนักแสดงนักร้องชาวไทยเป็นบุตรสาวของอดีตนักแสดงและผู้กำกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงอย่างลุดลนภพทราย เจริญปุระเองก็มีชื่อจริงว่าอินทิราเจริญปุระเกิดเมื่อวันที่ 23 ค่ะเรียกได้ว่าเธอคนนี้ก็เป็นนักแสดงที่มากฝีมือและเป็นนักร้องมากคุณภาพจริงๆค่ะทางด้านของทราย เจริญปุระครั้งหนึ่งเธอเคยถูกกระแสสังคมโจมตีและส่งผลกระทบต่อเรื่องงานซึ่งสถานการณ์พลิกค่ะทราย เจริญปุระและเพชรกรุณพลกลับมาเป็นกระแสในโลกออนไลน์อีกครั้งชาวเน็ตพากันไปพบรีวิวร้านแห่อุดหนุนจนขายแทบไม่หวาดไม่ไหววันที่ 27 สิงหาคม 2563 นี้ร้านกาแฟของน้องชายขายดีมากๆต้องขอให้ลูกค้าที่มาคนเดียวอย่าเหมาขนมเค้กหมดนะเกรงว่าลูกค้าคนอื่นๆจะไม่ได้ชิมเค้กดังนี้เรียนลูกค้าร้านคอฟฟี่ทีค่ะก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณมากๆที่ให้ความสนใจและมาอุดหนุนกันเยอะจริงๆและเนื่องจากกำลังผลิตของเค้กที่ร้านมีจำกัดและยังคงเป็นแบบโฮมเมดเวลาที่จะยกเค้กไปวางตู้หน้าร้านถ้าลูกค้าคนเดียวเหมาหมดคนที่ walk in มาหลังๆก็จะไม่มีโอกาสได้ชิมเค้กเลยเราก็พยายามเพิ่มกำลังในการผลิตกินแล้วก็ยังอยากให้คุณภาพดีเท่ากันหมดดังนั้นขอความกรุณาคุณลูกค้าถ้าต้องการสั่งเค้กปริมาณมากให้มีการโทรจองโทรสั่งล่วงหน้ากับทางร้านก่อนได้ไหมเพื่อความมั่นใจทางร้านรับเค้กแบบยกปอนค่ะแต่สำหรับหน้าร้านขอแบ่งขายเพื่อให้ทั่วถึงทุกๆท่านมากเลยและต้องขอขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนและความเข้าใจค่ะพลังในโลกออนไลน์ที่ถูกแปลเป็นยอดขายของร้านเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเธอยอมรับว่าสร้างความประหลาดใจให้กับเธอและทุกคนในร้านเป็นอย่างมากซึ่งมองว่าวิธีการหนึ่งของน้องๆที่อยากจะมาช่วยรีวิวและสนับสนุนตนเองบ้างในแบบของเขาหลังจากเธอเปิดตัวขออาสาเป็นท่อน้ำเลี้ยงและสนับสนุนกลุ่มเยาวชนที่ออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยซึ่งกลายเป็นผลตอบรับที่ดีอย่างไม่น่าเชื่อมองว่าเป็นสิทธิของผู้บริโภคมีเป็นพันร้านแต่เขาเลือกร้านเราเราก็ขอบคุณค่ะ